ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันบนท้องถนนอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมขับอยู่บนถนน ทางคู่ขนานครับของถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้า ไปกรุงเทพไปไปปิ่นเกล้าครับ <laughs> ติดอ่างไปแล้วไปไปไป ช่วงนี้อยู่แถวพุทธมณฑลสายห้าครับ คือด้านหน้าก็จะเป็น ที่เห็นสะพานที่มีรถวิ่งข้างบนครับ ก็คือ พุทธมณฑลสายห้าครับ ที่จะ ตัด ข้ามจากฝั่งทาง ถนนเพชรเกษมครับ ข้ามถนนบรมราชชนนีไปทางศาลายาครับ นี่ครับ พุทธมณฑลสายห้าครับ บรรยากาศของถนนตอนนี้ก็เป็นช่วงสายๆครับประมาณ สิบจุดสองแปด น.ครับ สิบโมงเช้าครับ ของ วันพฤหัสบดี ที่ สิบ เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็จะนึกนานครับเพราะว่า <laughs> จำวันที่ไม่ค่อยได้ครับ ก็บันทึกเส้นทางวันนี้ ตอนนี้ผม ขับ เข้ามาอยู่ใน ช่องทางทางด่วนครับ ก็คือทางไม่ใช่ทางคู่ขนานครับ เป็นถนนบรมราชชนนีครับ แถวนี้ผ่าน
ไชน่าทาวน์ ศาลายาครับ
ใกล้จะถึงมอมหิดลครับ แถวนี้ถ้าช่วง ช่วงเย็นๆครับ รถจะเยอะครับ ฝั่งขาเข้าครับ ก่อนถึง มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาแถวนี้ครับ ท้องฟ้าก็แจ่มใสครับวันนี้ ไม่มีเมฆมาบังแสงแดดเลยครับ ก็จะเป็นแสงแดดที่ ไม่อบอุ่นแล้วครับ ก็คือร้อน คือข้างนอกก็คือ ร้อนตับแลบเลยครับตอนนี้ ช่วงสายๆครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบริเวณของ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ หรือว่ามมหิดลนั่นครับ ฝั่งนี้มอมหิดลครับ ฝั่งซ้ายมือครับ คือถ้าเราออกคู่ขนานไปก็จะเป็น ถ้าแยกซ้ายไปก็จะไปศาลายาครับแล้วก็ถ้าขึ้นสะพานกับรถครับ ก็จะไปฝั่งทางพุทธมณฑลสายสี่ครับ บนสะพานนู่นครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่บนถนนบรมราชชนนีครับมุ่งหน้า ไปทางปิ่นเกล้าครับไปทาง เลยจากสายสี่ก็จะเป็นสายสามครับพุทธมณฑลสายสามครับ ตรงนี้เขียนว่าแขวงการทางสมุทรสาครครับ พอเลย มอมหิดลมาครับถนนช่วงนี้ ก็จะมี รถเยอะครับก็คือรถจราจรก็เคลื่อนตัวได้ช้าครับ ฝั่งทางนู้นครับทาง ขวามือก็จะเป็น ตลาดศาลายาครับแล้วก็ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับข้ามคลองทวีวัฒนามาก็จะ ถนนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือข้างหน้ามันจะเป็น ทางที่จะขึ้นไปคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับตรงนี้ มันจะทำให้รถติดครับช่วงเย็นๆครับ ปริมาณรถจะเยอะครับ ตอนนี้ผมเบี่ยงออกมาอยู่ทางคู่ขนานครับ ก่อนที่จะถึง สายสามครับ เพราะว่าข้างในรถมันเยอะครับ อยากจะขับสบายๆครับแต่ว่า ถ้าทางคู่ขนานก็จะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆหรือว่าชั่วโมงเร่งด่วนเร่งด่วนก็จะรถเยอะเหมือนกันครับ เพราะมันจะมีรถที่ จอดตามข้างทางแล้วก็มี รถเมล์รถโดยสารครับจอดตามป้ายครับมันก็เลยทำให้ ต้องเบี่ยงหลบกันครับมันก็จะทำให้ อ่ารถเขาเรียกว่า เคลื่อนตัวได้ช้าครับ ใครที่ไม่ขาด ใครที่ไม่เคยผ่านมาทางนี้ก็อาจจะไม่คุ้นชิน เท่าไหร่ครับกับสภาพบรรยากาศ สองข้างทางแถวนี้ครับแต่ถ้าคนที่ ขับรถผ่านแถวนี้เป็นประจำก็จะ เฉยๆครับก็จะ รู้หมดครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนครับ ซอยไหนเป็นซอยไหนแยกไหนไปทางไหนครับแต่คนที่ นานๆผ่านมาทีหรือว่าไม่ไม่ใช่คนพื้นที่ก็จะ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนวันนี้ผมก็ถือโอกาสพามาชมบรรยากาศครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาครับ ตรงนี้ก่อนที่จะขึ้น ก่อนที่จะขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้ามันก็จะมีทาง แยกออกมาจากทางด่วนครับ ช่องทาง ทางขวามือครับออกมาเพื่อไปสายสามสายสองครับเพราะถ้าเกิด เลยนี้ไปมันก็จะ ไม่มีทางออกครับ มันก็จะมันก็จะเลยไปออกทางตรงนู้นเลยครับตรงแถว แยก ที่จะไปบางบัวทองครับ ใครที่จะไปสายสอง สายสามก็ต้องออกช่องเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ข้างหน้าครับก็คือ พุทธมณฑลสายสามครับ นี่ครับทางก็ช่วงสายๆครับก็จะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยครับวันหยุดหยุดยาวครับเทศกาลหยุดยาวครับ ก็หยุดตั้งแต่วันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์กันเลยทีเดียวครับ แต่ผมไม่ได้หยุดครับผมก็ยัง อ, ออกมา เล่ร่อนอยู่ตามถนนครับ นี่ครับฝั่งขวามือครับมันจะมีป้าย ถนนสิรินธรสะพานพระรามแปด ปิ่นเกล้าประมาณนี้ครับแล้วก็ไปทางด่วน ที่จะไปจตุจักรได้ครับ ช่องทางขึ้นมันจะอยู่ตรงข้างหน้าครับ ขวามือครับ นี่ครับช่องทางขึ้น ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีจะอยู่ตรงนี้ครับเลย พุทธมณฑลสายสามมานิดเดียวครับ พอเลยจากตรงนี้ไปครับ วิ่งทางคู่ขนานไปเรื่อยๆมันก็จะไปเจอ ตรงทางแยกครับที่จะ ข้ามไปทางพุทธมณฑลสายสองครับ ถนนเส้นนี้มันจะใกล้คู่ขนานตรงนี้มันจะแคบๆครับ ก็คือ ถ้าช่วงเย็นๆรถเยอะๆมันก็จะติดเพราะว่ามีรถเมล์รถอะไรจอดตามป้ายครับ สภาพถนนก็จะเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้ ข้างบนครับที่เป็นสะพานก็คือ ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับที่จะไป ปิ่นเกล้าไป สะพานพระรามแปดไป ถนนสิรินธรครับ ตรงนี้คลองควายครับข้ามมาเลยครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าครับ แล้วก็มีป้ายบอกว่าพุทธมณฑลสายสองครับนี่ครับ ต้องดูให้ดีครับเพราะว่ามันจะเป็นช่องทางเล็กๆครับ ถ้าขับเพลินๆอาจจะเลยได้ครับถ้าไม่สังเกตป้ายครับนี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นที่ลาน จอดรถเมล์ครับ ไม่รู้สายอะไรมั่งก็ดูกันเอาเองครับ <laughs> นี่ครับพอขับมามันก็จะ เราชิดขวาไปครับมันก็จะขึ้น สะพานครับที่จะข้ามไปฝั่งทางเพชรเกษมถ้าไม่ขึ้นสะพานครับ เบี่ยงซ้ายไปมันก็จะ ไปศาลาธรรมศพครับ ไปทางนู้นครับทางศาลายาครับ นี่ครับสะพาน ข้ามถนนครับที่จะ ข้ามถนนบรมราชชนนีไปทาง ถนนพุทธมณฑลสายสองครับตอนนี้ผมอยู่บนสะพานครับนู่นครับ ทางนู้นก็จะข้ามเหมือนกันครับข้ามมาฝั่งทาง ศาลาธรรมศพครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็คือถนนที่ คู่ขนานลอยฟ้าครับ ฝั่งนู้นรถติดครับ นี่ครับผมก็ข้ามมาทาง ถนนพุทธมณฑลสายสองเรียบร้อยครับ คือถนนเส้นนี้ถ้าเรา ขับตรงไปเรื่อยๆจนสุดมันก็จะไป ไปทะลุถนนเพชรเกษมครับ บรรยากาศพุทธมณฑลสายสองครับ ช่วงที่แยกมาจากถนนบรมราชชนนีครับ ผมจะยูเทิร์นตรงนี้ครับผมจะไม่ไม่ผมจะไม่วิ่งไปสุดถนนครับ ถนนเส้นนี้ถ้าวิ่งเลยไปถึงเพชรเกษมมันน่าจะไป โผล่ตรงแถวแถว เลย เลยอะไรอะ หนองแขมไปครับ นี่ครับผมข้ามฝั่งกลับมาที่จะหันหน้าไปทางถนนบรม <laughs> ถนนบรมราชชนนีครับ ลิ้นจะพันครับ ถ้าข้ามไปก็ไปศาลาธรรมศพ แต่ผมจะเข้าช่องไปทาง นครปฐมครับ นี่ครับบรรยากาศ ถนนพุทธมณฑลสายสองครับ ช่วงใกล้ๆถนนบรมราชชนนีครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นทาง เลี้ยวเพื่อที่จะไปเชื่อมกับถนนบรมราชชนนีครับมุ่งหน้าไปทางนครปฐมครับ ไปทางราชบุรีเพชรบุรีครับ มีสวนหย่อมครับ พอถึงใกล้ๆที่จะ เชื่อมกับถนนบรมราชชนนีรถก็จะเยอะสักหน่อยครับเพราะว่า ทางมันแคบครับ คลองบ้านไทรครับ แต่ภาษาอังกฤษน่าจะเขียนเป็นบางไทรครับ <laughs> ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข ทุกๆท่านครับสวัสดีครับ